I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
มาพบกับแมตช์ที่สามกันนะครับวันนี้เจอทีมแข็งหน่อยนะครับ น้องแฟ้มนะครับกัปตันทีมลูกชายผมไปเจรจากัน อีกฝั่งก็หน้าคล้ายน้องแฟ้มเลยนะครับเสื้อเหลืองเบอร์ ทีมนี้สูสีกันนะครับน่าจะ ถ้าเราเกิดพลาดท่าแพ้เนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นเข้าเป็นที่สองของสายนะครับ แต่ถ้าเสมอหรือชนะเนี่ยเข้าแน่นอนครับ เพราะเขาแข่งมาสามนัดเขาชนะรวดนะครับเรานัดนี้เป็นนัดที่สามเขานัดนี้เป็นนัดที่สี่ เขาพลาดท่าแพ้เราเขาก็ยังมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์ลุ้นเป็นที่สองของสาย แต่เราพลาดท่าแพ้เขา เราก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นเป็นที่สองของสายนะครับ เพราะแมตช์ที่สี่เราเจอทีมไม่ไม่ไม่แข็งเท่าไหร่ แมตช์นี้คงน่าดูนะครับนะแมตช์นี้คงน่าดูลองติดตามชมกันดูครับ
มา มาอ้าวเนี่ย เล่นเล่นลักตัวเดียว อุ้ยตายเมีย เออไม่ไม่
เออเมียนานๆมาที่ได้มั่ง
ไม่ออกกล้องใช่ไหม
มีชม ชมอยู่ชมชมอยู่ห้าคนครับไม่ทันแล้วครับ
สรุปคะแนนใน สาย A นะครับ A อะคาเดมี่นั้น ชกแล้วสี่นัดนะครับ แปดแต้มนะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ส่วนทีม เหลืองนะครับสามนัดก็มีสี่แต้มนะครับ สิทธิ์ถนัดนั้นแค่สองนัดนะครับก็มีสี่แต้มเหมือนกันนะครับส่วนทศพัฒน์อะคาเดมี่เองนะครับก็มีสามแต้มนะครับ
ถ้าได้เปิดถ้าได้เปิดบอลเปิดมั่ง
ก็ ดูผลกันต่อไปนะครับยังยัง
ว่าเลย
ยังอีกหลายนัดนะครับ คู่นี้นะครับเรามาดูกันในสาย B นะครับสาย B นั้นตอนนี้เอ
เปิดมั่งก็ได้บ่ลองรุ่น
เอส วัฒนพันธ์นั้นมีอยู่เก้าแต้มนะครับ ไม่รวมนัดนี้นะครับนัดนี้เป็นนัดที่สี่นะครับ ส่วน สังควิทย์เด็กล่าฝันจากจังหวัดตรังนั้นมีอยู่หกแต้มนะครับสองนัดนัดนี้เป็นนัดที่สามนะครับ
ไม่เปิดเลยมั่ง
ต้นไปตำแหน่งที่ต้น ด้านขวานู่น
มันแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับ
ลงลง เดินไปได้ทำไม ตัวนี้กาเลยตัวนี้
ต้นเราได้ลงบอยไม่ได้เดียว
แฟมต่อยล้างไปแฟม แต่อันตรายนะ
ได้ได้นี่ต้องไปต้องมาต้องคนมานั่น เห็นนะเห็นนะเบอร์เปอร์ก็ได้ยิง
เป็นไงจ้า
ต้นเรา
แฟม
มาลงแก้
อย่าฟังดูอย่าเล่น
อย่าไปยัดเลยเดินตาม
ต่อยล่างเลยแฟมต่อยล่างเลย
มาแบบนี้มั่ง
เถอไปเลยเถอไป
เออเตรียม เรา เที่ยวนี้ไม่ใหญ่ไร
ข้าวเลยต้น
รวดเลยเราออกเลยออกออก เอา
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแกมเดี๋ยว
มานี่มา
เดี๋ยวแกมเดี๋ยวก่อน
ปากขยับเลยต้นพี่โน่แฟม ขยับพี่โน่ ไปป้านี่สามเนี่ย มาเลยยิง
กลากลาลงไปรับมั่งลงวินโด ช่วย
ไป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 
เที่ยวเที่ยวแหละดีนะ ตาร่วมเลยลงกัน ล้างล้างระวัง น้องแก้มอย่าขึ้นรุ่งแรง
อยู่ด้านในครับอยู่ด้านในดันมาดันมาดันออกมา อยู่ในเขาอยู่ในเขาอยู่ด้านในนี่เบอร์สิบเจ็ดสิบเจ็ด ไปเติมมา ไปเติมมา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  พักไว้พักไว้ เราได้เราได้ เยี่ยมไป เยี่ยมเยี่ยม เอาบอลเอาบอล เอาไว้เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเรา
เล่ลังมังตอนไม้เล่ลังมัง
หัวหัว เอาลงลูกเอาลงเออ ถึงเลยถึงเลยถึงเลยเจ็ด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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมาก
ในเนี้ยหน่อยดิ
ครับตอนนี้
ไปเดี๋ยว
เกมดูเดือดแล้วนะครับคู่นี้
ลงจ่วยลังมังดกกิโน่ลงจ่วยลังมังแวมมาไม่ตัน
ก่อนจะมาพบกันนะครับ ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ อ่า เกมนี้ต้องชนะเก็บเก้าคะแนนเต็มนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละดีแล้ว
เดี๋ยว
ได้เอาบอลลงเอาบอลลง
นี้นะครับ ส่วนทีมของ จากจังหวัดตรังเนี่ย มีแค่หกแต้มนะครับเพราะว่าเก็บน้อยกว่า
ไปเติมเติมไปเตะไปนิดเร็วเร็ว
มีหกแต้มนะครับ
ไม่ต้อง เฮ้ยไอ้ไอ้คนโอ้ยมันดื้อ แต่มันถืออันนั้นเดี๋ยว โค้งค่ะ เอาปัดค่ะ นี่
คิดเลยคิดเลยนี่ ได้เราแล้วได้เรา
เฮ้ยเห็นไหม
เออนี่
น้องแวมเล่นในจัดการที่เลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปลาอย่าต้องลังนักเลงตังต้องหน้าไปเลยนี่ต้องลังเสียง
ดูแหละได้เราแล้วได้เราแล้ว ได้เราแล้ว
สัตว์ไรมั่งลูกพี่น้อง แควมก้าวแควมก้าวอืม
วิ่งโฉบเอาบอลหน่อยโฉบเอาบอลหน่อยโฉบเอาบอลหน่อยเดินไปเดินไป วิ่งไปวิ่งไปนั่นแหละมาทางนี้แหละลูกได้เราแล้วได้เราแล้ว
เออต้องไกลมั่ง ตอนมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีแล้วดีแล้วเอาบอลวิ่งหาบอลหน่อยวิ่งหาบอลหน่อย
เออสัตว์ไกลมั่ง
เดี๋ยวไปทำ แกต้องคนไหน
เจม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 
มา มา ชักมาไอ้บ้า
ช่วยแฟ้มกันอย่าปล่อยเด็ดร้วน
ไปเติมมาเติมมาเดี๋ยวนี้ไป
ช่วยลงไปช่วยกลาลงไปช่วย เออ เดเนียนตรงเดเนียนเดเนียนอ่า วิ่งโน้ตจัดไกลมั่งโลเดเนียนเดเนียนไอ้ยาจ้าไปจังหวะเดียว
ไปเติมเติมเติมไป
กลางกลางลงช่วยแกวมั่งลงช่วยแกว ลงช่วยแกวตะกุน
เอาเริ่ม
กลางกลางขึ้นเลย ไม่ตันแล้ว
ดีมากดีมากอันนี้ดีมากลูก
มาเล่นจริงแล้ว ไอ้ไอ้วากัดเล่นจริงแล้ว มาเล่นจริง
ไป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  มาไปตัวตัว
แกว ตกไกลเลยน้องแวมไกลเลย
ฉันมาจะบา
ช่วยเฮ้ยแม่
ฉันมาจะบา
สูสีครับตอนนี้นะครับยังเสมอกันศูนย์ศูนย์ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรก ครึ่งละสิบนาทีครับ ดงยาวมั้งลูกดงยาวมั้ง
ไปไปไปสามแล้ว
อะไรวะฉันนัดเดียวฉันสามอันนี้ฉันสอง มา ไอ้ยันนัดเดียวก็ยิงได้นัดเดียวเลยมา
ไปครับตัวตัวไป
กลางกลางเปิดเต็มเต็มตีนิดเอง หมดครึ่งแรกครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์สูสีครับสูสีทีมนี้นะครับ
ส่วนครึ่งแรกไปก่อนนะครับ แรกไปด้วยนะครับ
สูสี เดี๋ยวชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ
ทีมไม่แพ้ ยังไม่แพ้กันเลยนะครับทั้งสองทีม
ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเสมอก็มีเด็กเข้าทั้งสองทีม
โค้ชต้องเช็คเกมแล้วแล้วนะครับตอนนี้
บอกบอลกับพวกหวานไม่เห็นคนเล่นคน
ส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป
คุณวิ่งเลย
ทศพัฒน์อาคาเดมี่บีนะครับพบกับบีแอล
เขาทำได้บอลบอลกำลังเราก็ทำได้
ฉลุงนะครับเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับ
ถ้าคุณหยุดเขาเล่นบอลหวาคุณวิ่งเขาก็ตอบใจ ไอ้พี่น้องบอกบอลกามั่วไปหยุดหัวกลางล่างแล้ว ฝาเห็นเรือสี่เรื่องงงแล้ว งงข้าวข้าวแล้วคุณไม่ตัด
ตอนกล้าตั้งใจตะกี้ในนายได้ตั้งน้อยแต่ว่าตั้งใจเห็น
คุณป้าบอลไม่ป้าปุ๊บปุ๊บคุณ
อย่าเก็บอย่าล้น
เนี่ยลืมมาเลยแล้วอาการอาการไม่ไม่นุ่งเราเลยนะ เนี่ยของเรา พอนู่นแล้วคุณแต่เดี๋ยวคุณแพ้ร้านเนี่ยถ้าคุณเดินอยู่มันนี่ถ้าปรับมันเนี่ย
ช่วยกันเล่นหน่อยลูกช่วยกันเล่นหน่อยมั่นใจหน่อย
เอาไหมไหมกำลังใจกำลังใจ
คุณเลี้ยงบอลผืนเผื่อไม่แยงต้องคิดก่อนเผื่อ
ตั้งใจเล่นกันหน่อย
เราเราเลี้ยงบอลเผื่อต้องแยง แต่ถ้าเผื่อแยงเรากลัวเล่นเผื่อ ล็อกคือการล็อก แม่มล็อกคือการล็อกกาไปคือกาปล่อย ไม่อยากบอกเผื่อมีกาดูไงกาบอกบอลไอ้ดาวเนี่ย ลูกจับได้ถ้าคุณจับบอลได้คือลูกแล้วคุณเก็บบอลคุณดุง บอกบอลมาคุณไม่มั่นใจว่าจะจับอยู่ คุณต้องมั่นใจคุณจับอยู่ไม่ใช่คุณจับกลัวเผื่อนมาเนี่ยเผื่อนอย่างอยู่มันมาพอจับบอลว่างเลยเผื่อนใจปีกิ๊กได้จุดโตด ไม่ได้คุณจับบอลอยู่ขอบอกจับกับกลางไกลบอลแปะลงแล้วบัง พอมามาคว้างเลยกาว
อ่ะไปไปไป
เอกาวกาวเอาพวกว่าอะไรก็จนเลยมึงจะเอาจุดโตดอะ นี่มึงนี่ลบไปไหนก็จน
เอาใหม่ลูกเอาใหม่สู้
เอาไหมเอาไหมตั้ง
ไม่เอาไหม
ใหม่สู้กันใหม่มิโน่นำเพื่อนเลยลูก
สติ
แฟ้มนำเพื่อนเลยลูก
สร้างกำลังใจหน่อย
ฟังกันฟังกัน
ลองเปิดศัตรูเลยมั้งที่เปิดใครเป็นคนเปิดก็เปิดนะ
ไม่ไม่ระวังอย่ายืนเฉยแล้วก็วิ่งอ่ะคุณไม่ได้มองว่าแล้วก็วิ่งล่ะ
เขาเป็นฝ่ายเปิดนะครับนะครึ่งหลังนี้ ลุ้นนะครับ แต่ว่าแพ้ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับนะมีสิทธิ์ลุ้นที่จะเข้ารอบ ยังไม่ไม่น่าเครียดเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าอีกสามทีมนั้น มีอยู่ทีมเดียวที่ได้สามแต้มเราได้หกแต้มแล้วนะครับ
มารวมเลย
แล้วเขานี่ได้เก้าแล้วนะครับ
หนาเข้าพีเอฟเอ็ม
ตัวเสื้อเหลืองเนี่ย เขาได้เก้าแต้มแล้ว
พี่โน่ทุกคน
อีกสามทีมที่เหลือนี่ได้ สามแต้มอยู่ทีมเดียวนอกนั้นยังไม่ได้แต้มเลย
ข้ามข้ามไปตรงข้าม ไปเลย
ลูกนี้หลุดเดียวมาว่าไงครับ
ดอกกามัวดอกกามัวเลย
แฟมแฟม
ยังไม่
ดอกกามัว
พ้นขีดอันตราย
อืม
แฟมไปที่กับปังกามัวเลยไหนผู้ออกมาแล้ว
ตั้งใจดีตั้งใจดี
รู้สึกว่าเกมก็จะทันกันนะครับทั้งสองทีมนะครับ โอกาสนั้นมีพอๆกันนะครับทั้งสองทีม แต่เล่นกันเซฟกันด้วยนะครับ
มาเลย อย่างนั้นนะเข้าเลย
ไม่อยากจะ
ดาเนียลได้เลยดาเนียล
เสียท่าให้ที่
เข้าบีบเลย
นะครับทั้งสองทีมนะครับ
ดาเนียลบีบเลยลูก เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนรองเท้าไหม ระวังประตูด้วย
ลูกนี้ว่าไงครับเป็นประตูหรือเปล่าโดนเข่า ลูกนี้เอ็มเอส เกือบจะได้ประตูขึ้นนำนะครับเมื่อกี้
เข้าเร็วเข้าเร็ว
ไหนเนี่ยก้าวช่วยลูก
ไปต่อครับ
ตามเนี่ย คุณไม่ได้อ่ะคุณยืนดูทำไมอ่ะ
ไอ้มากลงมั่งแล้วแต่มัน
เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนก่อนนะ
ลูกนี้เป็นลูก
ไปกันเนี่ย
กรรมการบอกว่าเป็นแฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอล
เดี๋ยวจ้าจ้า จ้า จ้า
ฟุตบอลหกคนนั้นนะครับ
ตาเนี่ยไปอีก ตาเนี่ยเลย
ตำแหน่งนั้นถ้าไม่วางให้ดีไม่ไม่ไม่ตั้งให้ดีนะครับ
ตา
ยิงไกลมากน้องแก้มยิงไกลมากยิงไกลมากยิงไกลมาก กดดิดกดดิดเลย
แต่สนามสนามนี้เนี่ย
แอมไอ้บอล
กดดิด
ก็พอได้อยู่นะครับ
บอลกู้
ดาเนียลขึ้นมา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ดาเนียลบีบมา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
วันนี้ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมก็ชูฟอร์มได้ดีนะครับยังไม่เสียท่าให้ใครเลยนะครับ
ยาว
แม่ลูกแม่บอล
ยาวเท้า แฟม
เกมดูอึดอัดนะครับพอไม่ได้ประตูนะครับ
แฟม ไปดักหน้าโกโดตู้ไม่จะดักข้างล่าง
เหมือนคู่ที่แล้วนะครับพอได้ประตู เกมพลิกเลยนะครับ
รวมเลยพี่โน่
สนุกขึ้นมาทันทีทั้งสองทีมนะครับ
พี่โน่ รวม กาบีเลยกาบีเลย บีเลย
นะครับขออนุญาตนะครับ นักกีฬาที่อยู่มุมมุม หลังประตูนะครับ
ดาเนี่ยขอบอลตามมานี่ดิ
พยายามกลับมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมันมันจะดูไม่เห็นกับกับนักฟุตบอลนะครับเดี๋ยวจะมั่วหน่อยนะครับ
เออไปยืนให้มันให้ ไม่ กาบอลกลางเข้าเข้า มายืนแรกเลย
เราก็ขออภัยด้วยนะครับทางที่ที่วอร์มนะครับเราก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามหาที่ว่างนิดนิดนึงนะครับ เป็นประตูขึ้นนำของ เอ เอ็ม เอส นะครับเอาไปแล้วเอาไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ
เอเมสนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยด้วยลูกโหม่งนะครับ
ขึ้นนำไปแล้วครับ
ดาเนี่ยไปยืนเซนเตอร์
ยิงเลยน้องแก้มยิงเลย
นูรุดดีนนะครับนูรุดดีนสามีนะครับ
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยอยากเกี้ย
ทายาทบางก่อนน้ำอ้อยนะครับก็
แล้วยิงเลยสักโลกที่
ขึ้นนำไปแล้วนะครับ โดยน้องดินนะครับ
ระวังระวังลงระวังระวังเออแฟนป้า
หายเลยนะ
จังว่ามันกาดกันเม็ดนี่
ครับคู่ต่อไปยังไม่พร้อมนะครับคู่ต่อไปครับ
พี่โน่
ตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับ เอ เอส มาเป็นชุดแล้วนะครับเบิกสกอร์แรกได้ก็มั่นใจขึ้นแล้วครับ
มาคนแรก มาเชื่อเขา
ทีมจากจังหวัดตรังก็ยังไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหายไม่หมดเวลายังมีหวังนะครับยังมีความหวังอยู่
อย่าเล่นกันหน้าตู้ พาออกมานี่แล้ว
ขึ้นขึ้นหน้ามาตะก้นที่ขึ้นกดดันมาตะก้น
แฟนแฟนแฟนดันให้แฟนดันมา
เออดันมาตะก้นที่
กาเลยแฟนกาบอลก่อน กาผ้ากาผ้า
ไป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 
ไป
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
เอ้ยยา เอ้ยยา
ลูกนี้ผ่านทางดีมากครับสำหรับผู้รักษาประตูของเอเวสนะครับ
อ่า
แต่ก็เล่นเร็วนะครับลูกนี้
แฟนไม่ต้องตามแฟนไม่ต้องตาม
มาอีกทีแฟนช่วยกันอีกที
ผู้รักษาประตู
กาเลย
กล้ากล้าเข้าเลย
เบรกพี่น้องเติมมา
พี่โน่พี่โน่ขึ้น
เฮ้ยมาเติมชาพี่น้อง
เอา
ไม่ต้อยมานี่เลย
แน่
ไม่ ไม่ต้อยมานี่เลย ต้อยมานี่เลยไม่ต้อยมานี่เลยนี่
เสาสอง
เฮ็ดไม้นู้มาเร็ว
พี่โน่
เอาตัวบังก่อน ให้มา
ไปเนี่ยมา
ไป
ยิงไกลลงยิงไกลยิงไกลเอ้ย
น่าจะให้แมนเอาตัวแมนนะครับผู้รักษาประตูนะ เรียนลูกยากๆทั้งนั้นนะครับ
แฟนเวลาเขาเลี้ยงมากตัวกันแต่ไม่ได้ก่อน
พี่โน่มาช่วยฝั่งนี้เลย
เออมาไม่มั่งดัง
พี่โน่มารอ
เปิดเลย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เดี๋ยวรองเกินหมด
หยุดดานิว
ให้มาขวาเขา
กา
พาเลยเอา
เก้า ดานิว
ให้เรียกกันบ้างเลยเรียกกันบ้าง
เบียดออกมาให้ได้
ให้เรียกกันบ้างเลยลูก
นะครับเดี๋ยวพร้อมด้วยครับคู่ต่อไป
ชี้กว่าแต่ว่างนี่
ยาวมาเลยยาวมาเลย
เว้ม
มาดิ
ชี้กว่าแต่ว่างนี่มั่งนะ เออ
แกบอยละก่อน
ทศพัฒน์อะคาเดมี่บีนะครับพบกับ บูเอลซี
ก้าวลงเลยเร็ว
ถูกต้องไหมครับ คู่ที่ถูกถูกต้องนะครับ
แม่เอ้ยหลงกัน เที่ยว
พี่โน่ไม่เอาเลยเรา เปิดค่อยๆ
เออ เลิกล่าเลยบัดเบือไม่เล่นเอาบอลอ่ะ
นี่ฟังสัญญาณมือนะครับฟังสัญญาณดูสัญญาณมือของกรรมการนะครับน้อง
แฟมแฟมแฟม แฟม พี่โน่ เท้า
น้องๆจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ
เฮ้ย ดาเด้อตรงขอบนะ
คู่ต่อไปนั้นนะครับ
ช้าช้า
ทศพัฒน์อาคาเดมี่บีนะครับพบกับ
เท้าแม่เท้า
บี แอลฉลุงเตรียมพร้อมกันเลยครับทั้งสองทีมครับ
ในตู้เขาก็เหนียวสุดๆเลยโว้ย
พี่โน่ ตุ่มบอลกับลุดมือ
เร็วเร็ว
ไอ้แฟม
ไม่วิ่งอ่ะแต่ว่างมั้งเหรอ
ครับเราจะพลาดโอกาสบ่อยนะครับในการ
พี่โน่ไม่เอาแล้วนี่พี่โน่ปล่อยไปปะเนี่ยไม่เอาแล้วใจไม่เอาเลย
ในการรีบๆขึ้นไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.